สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้กับคุณครูเบลเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเรื่องพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในครอบครัวนะครับ แน่นอนครับว่าในครอบครัวเรามีสมาชิกอยู่ร่วมกันหลายคนการอยู่ร่วมกันในครอบครัวเนี่ยนะครับอาจมีบางสถานการณ์นะครับที่ทำให้เกิดความไม่พอใจกันนะครับหรือเรียกกันว่าพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เรามาดูกันครับว่าพฤติกรรมการแสดงออกในครอบครัวของเราพฤติกรรมไหนที่เป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และพฤติกรรมไหนเป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวของเราเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ การอยู่ร่วมกันในครอบครัวเนี่ยอาจมีสาเหตุที่ทำให้ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในครอบครัวเนี่ยส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความสุขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ส่วนใหญ่ในครอบครัวเนี่ยเกิดจากสาเหตุต่างๆดังนี้เลยนะครับ ข้อ 1 การถูกเลี้ยงดูอย่างปล่อยปละละเลยหรือเข้มงวดเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับการเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยนะครับ การเลี้ยงดูแบบนี้นะครับเป็นการเลี้ยงดูที่เป็นไปในทางที่คุณพ่อและคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจหรือตอบสนองความต้องการของลูกเช่นการห่างเหินกันใช้อารมณ์กับลูกบ่อยครั้งไม่ค่อยเล่นด้วยปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียวลูกมีคำถามแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมักไม่สนใจนะครับที่จะตอบคำถามของลูกหรือตอบแบบให้ผ่านๆไปโดยส่วนมากแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแบบนี้นะครับมักจะไม่รู้ตัวว่ากำลังทอดทิ้งลูกอยู่เพราะสนใจแต่สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตรงหน้าและปัญหาในชีวิตของตัวเองพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยอาจทำให้ลูกเป็นเด็กเก็บกดได้นะครับลูกเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยไร้ค่าและขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ซึ่งส่งผลต่อพัฒนาการด้านต่างๆของลูกการเลี้ยงลูกนะครับในแบบปล่อยปละเลยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือนักเรียนเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่รอดด้วยตนเองได้แต่ข้อเสียมากกว่านะครับก็คือ ลูกเนี่ยนะครับจะมองโลกในแง่ร้ายมักต่อต้านสังคมรู้สึกว่าตนเองเนี่ยไร้ค่านะครับไม่เห็นคุณค่าของตนเองรู้สึกไม่ไว้วางใจคนอื่นและกลัวเมื่อต้องพึ่งพาคนอื่นลูกเนี่ยนะครับจะขาดทักษะทางสังคมที่ดีไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้และก็อาจจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงเมื่อโตขึ้นเช่นอาจจะทำให้ลูกเนี่ยติดยาได้นะครับหรือไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีหรืออาชญากรรมได้เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาหรือไม่ให้เวลาในการสั่งสอนลูกของตนเอง2นะครับการเลี้ยงดูแบบเข้มงวดการเลี้ยงดูแบบนี้นะครับพ่อแม่เนี่ยมีความเข้มงวดในระบบควบคุมและวางกฎเกณฑ์ให้ลูกทำตามอย่างเข้มงวดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองคิดว่าดีที่สุดไว้เพื่อลูกและคาดหวังให้เด็กหรือลูกเนี่ยนะครับต้องทำตามโดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆและอธิบายเหตุผลที่ทำกับลูกไปเนี่ยน้อยมากหรือแทบจะไม่อธิบายเลยพ่อแม่ในกลุ่มนี้นะครับมักฝึกหรือสอนลูกด้วยการลงโทษนะครับดุด่าว่ากล่าวมากกว่าการฝึกระเบียบวินัยของเด็กนะมีการเรียกร้องสูงนะครับแต่กลับไม่เอาใจใส่หรือตอบสนองความต้องการจริงๆของลูกเลยการเลี้ยงดูนี้นะครับจะทำให้ลูกเนี่ยว่านอนสอนง่ายมีความเป็นระเบียบและก็มีความซื่อสัตย์ควบคุมตนเองเก่งแต่ เมื่อไม่ได้อย่างที่ตนเองหวังก็จะมีการระเบิดอารมณ์รุนแรงออกมานะครับการอยู่ที่บ้านลูกเนี่ยก็จะดูเรียบร้อยแต่พอเขาออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับพฤติกรรมที่แสดงออกมาก็จะเป็นไปในทางก้าวร้าวนะครับหรือรุนแรงได้เด็กจะมีความขี้กลัวหรือขี้อายมากๆไม่กล้าแสดงออกไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์เพราะถูกกำชับตลอดเวลาขาดความมั่นใจในตนเองไม่เห็นว่าตนเองมีคุณค่าเพราะอะไรเพราะว่าพ่อแม่จัดการให้เขาทุกอย่างวางกฎระเบียบวางทางให้เขาเดินทุกอย่างนะครับทำให้เด็กเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตนเองมีการปรับตัวตามสถานการณ์ได้ยากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่จัดการให้อย่างที่กล่าวไปขาดทักษะทางสังคมมีปฏิสัมพันธ์คนอื่นได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการฝึกสาเหตุข้อที่2นะครับการบังคับให้ลูกเป็นหรือทำในแบบอย่างที่ต้องการ ลูกก็จะไม่มีความคิดเป็นของตนเองนะครับทำตามพ่อแม่ทุกอย่างผลที่ตามมาก็คือเด็กก็จะขาดความมั่นใจตนเองนะครับคิดไม่ได้คิดไม่เป็นตัดสินใจเองไม่ได้ข้อ3การขาดความเอาใจใส่และไม่มีเวลาให้กันข้อนี้นะครับจะทำให้ลูกเนี่ยเหมือนถูกทิ้งเช่นเดียวกับการเลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยจะส่งผลทำให้เด็กเนี่ยนะครับไม่มีความอบอุ่นในครอบครัวจะหันไปหาเพื่อนมากกว่าไปเชื่อเพื่อนมากกว่าครอบครัวตนเองนะครับทำให้เกิดผลเสียตามมาหลายอย่างถ้าคบเพื่อนไม่ดีสาเหตุข้อที่4นะครับความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อตัวเด็กนะครับเด็กจะเกิดมามีบาดแผล ทางจิตใจซึมเศร้าส่งผลให้เกิดความไม่มั่นใจไม่เห็นคุณค่าตนเองมีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับที่เก็บข้อมูลจากเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีความรุนแรงพบว่านะครับเด็กที่เจอความรุนแรงตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับความรุนแรงนั้นจะติดตามตัวเด็กไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ซึ่งบางครั้งมันจะส่งผลออกมาในแง่ของอาการทางกายเช่นเด็กอาจจะเอาไปทำตามความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยครับจะทำให้เด็กเนี่ยไม่มีความสุขในครอบครัวนะครับและก็หันไปหาเพื่อนไปติดเพื่อนมากกว่าหรือว่าไปอยู่ในสิ่งที่มันผิดเช่นยาเสพติดอาชญากรรมนะครับการลักขโมยสาเหตุข้อต่อมาข้อที่5ความเครียดจากการทำงานนะครับ ภาวะเครียดเนี่ยเกิดกับผู้ปกครองเป็นจำนวนมากนะครับหลายๆครอบครัวเลยซึ่งภาวะเครียดในการทำงานนะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลามากกว่าครึ่งชีวิตในการทำงานทั้งการทำงานในเวลาด้วยแล้วก็ล่วงเวลาด้วยนะผู้ปกครองบางบ้านนะก็ทำงานในเวลาด้วยล่วงเวลาด้วยบางคนยังต้องนำงานกลับมาทำที่บ้านอีกนะครับ ซึ่งจะทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ยหายไปนะครับเช่นพักผ่อนน้อยลงดูแลตนเองน้อยลงนะครับไม่มีเวลาให้กับครอบครัวไม่มีเวลากับตนเองทำให้เกิดภาวะเครียดครอบครัวก็จะไม่มีความสุขและมีปัญหาได้เด็กก็ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดีจากพ่อแม่นะครับบางครั้งอาจจะไม่ได้กินข้าวด้วยกันความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ไม่ดีนะครับส่งผลทำให้ตัวเด็กเนี่ยรู้สึกไปเองว่าครอบครัวเนี่ยไม่รักเขานะครับไม่ให้ความใส่ใจเขาไม่ให้เวลาเขานะครับเด็กก็อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีได้ เมื่อกี้เราพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ไปแล้วนะครับเรามาดูพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในครอบครัวที่เราควรจะทำกันบ้างนะครับเช่นในครอบครัวควรมีการปรึกษาหารือกันร่วมกันแสดงความคิดเห็นในครอบครัวนะครับเพราะว่ามันเป็นการช่วยเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวมีการแสดงความคิดเห็นกันเนี่ยทำให้รู้สึกมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับทำให้มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ข้อ2มีความรักความเอาใจใส่ให้กันเสมอเช่นการแสดงความรักการกอดการหอมหรือบอกรักกันในครอบครัวเนี่ย จะช่วยทำให้ครอบครัวเนี่ยมี ความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นและครอบครัวก็จะมีความสุข พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในครอบครัวข้อที่3นะครับคือเด็กๆรู้จักปรับตัวในทุกสถานการณ์ได้ดีการดูแลเอาใจใส่เด็กทำให้เด็กเนี่ยมีการปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นด้วยข้อ4นะครับก็คือเลี้ยงดูเด็กๆแบบประชาธิปไตยคือการให้สิทธิเสรีภาพในความคิด ของลูกของเราส่งผลให้เด็กเนี่ยนะครับมีความกล้าแสดงออกนะครับ เคารพสิทธิ์ของตนเองและก็ผู้อื่นข้อที่5นะครับมีกิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัวเสมอเช่นการกินข้าวด้วยกันตอนเย็นนะครับ ในเวลาว่างนะครับหรือวันที่ว่างก็ออกไปเที่ยวด้วยกันหากิจกรรมอื่นทำ เช่นดูหนัง ฟังเพลงด้วยกันปลูกต้นไม้กิจกรรมพวกนี้นะครับก็จะทำให้ครอบครัวมีความแน่นแฟ้นและก็รักกันมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะครับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับครูได้แนะนำไปหลายอย่างแล้วนะก็ให้นักเรียนนำกลับไปปรับใช้นะครับหรือไปบอกคนในครอบครัวถึงพฤติกรรมที่ไม่ควรทำในครอบครัวพฤติกรรมไหนควรทำพฤติกรรมไหนไม่ควรทำเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยนะครับอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับไม่เกิดปัญหาในครอบครัว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ